ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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 
มาผ่าดูภายในไส้ไดเออร์ของไดเออร์รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นไดเออร์รุ่นแรกๆครับ รุ่นแรกๆที่ผมทำมานะครับที่เคยทำมา อันนี้เป็นหัว Paper เขาเรียกว่าไดเออร์หัว Paper ไดเออร์หัว Paper 3/8 จะผ่าดูข้างในครับผ่าดูข้างใน จับหน่อยนะครับกันป้องกัน เราจะหมดกันตัวเองด้วย ป้องกัน ลืมใส่ป้องกันนะก็เข้าตาจนได้นะ ใส่แว่นตายังกันไม่ค่อยได้เลย ใส่แว่นตายังกัน สะเก็ดเหล็กได้เลย ชัดเจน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  โอ้ดำเหมือนกันนะครับดำเหมือนกัน โอเค ครับ ดูข้างในดำนะครับดำครับดำสีไรดำ ดำมากเลยครับดำเนี่ย ดำมาก คันนี้คอมก็มีปัญหามาเหมือนกันครับคือคอมไม่มีแรงครับ คันนี้คอมไม่มีแรงเหมือนกันครับ คอมไม่มีแรงครับ นี่ เออดำนะครับดำ คันไหนที่คอมไม่มีแรงถอดมานี่จะเจอแต่ไดเออร์ที่ถอด ออกมาแล้วคอม พังคอมไม่มีแรงเนี่ยส่วนใหญ่จะไดเออร์ดำทั้งนั้นนะครับเนี่ยคันนี้ก็ดำเหมือนกันครับ คันนี้ ก็ถอดออกมานี่ก็เป็นรถเบนซ์ TD 300รุ่นเก่าๆนะครับ คือคอมคันนี้ก็ไม่มีแรงครับมา แรงก็ไม่มีนะครับ ก็เลยผ่าไดเออร์มาดูว่ามัน ซีลไลท์เป็นอย่างไรบ้าง ภายในมันเสียหายแค่ไหนมันตันแค่ไหนครับก็ ผ่ามาก็เห็นแล้วว่าไดเออร์ตันครับ คันนี้ น้ำมันดำ คอมไม่มีแรงครับ คันนี้ก็มายกระบบแอร์ไปใหม่ครับเปลี่ยนคอมใหม่เปลี่ยนแผงใหม่ เปลี่ยนคอยล์เย็นใหม่ยกระบบทั้งคันเลยครับเปลี่ยนไดเออร์ใหม่ เปลี่ยนน้ำยาแอร์ใหม่เป็น134นะครับคันนี้ นะครับ เลยผ่ามาดูว่ามัน เสียหายแค่น้อยมันเสียหายมากน้อยแค่ไหน ก็ผ่ามาก็เป็นอย่างนี้แทบทุกคันเลย ถ้าคอม แอร์มีปัญหาส่วนใหญ่ไดเออร์จะตันหมดทุกคันนะ ทางเข้าทางออกของไดเออร์รุ่นนี้บ้างครับ เขาจะเขียนว่า in ข้างบนนี้เขาเขียนว่า in ก็เข้าทางนี้ออกทางนู้นนะครับ แล้วสองรูนี้มันจะ เป็นแบบนี้ แล้วสองรูแบบนี้มันเป็นแบบนี้มันจะไม่เหมือนกันรูสองข้างจะไม่เหมือนกันรูแบบนี้จะเป็นแบบนี้ รูเข้าจะเป็นแบบนี้นะครับสังเกตดูดีๆ มันจะเข้าแล้วออกมารูนี้ นะครับ รูออกจะออกรูนี้เข้านี้ออกรูนี้ นะครับเข้านี้เข้ามานี่ ผ่านตัวกรองผ่านซีลไลท์ ผ่านซีลไลท์ ไปเข้ามานี่ก็จะเข้าในหลอดนี้นะครับในหลอดนี้นะครับเข้าไปในหลอดนี้ ข้อนี้ก็เข้าไปในหลอดวิ่งปืดปืดเข้าออกนู่นเลย คือทางเข้าทางออกมาดูทางเข้าอีกทีนะครับทางเข้าเนี้ย มันก็จะเข้าทางนี้ ถ้าเป็นเข้าทางนี้ ก็จะออกข้างในนั่น ออกเห็นไหมเนี่ย ออกนู่นเนี่ย เขาออกมารูนี้แหละครับ นะครับไปเท่านี้ ออกนี่ ทำคนเดียว ออกรูนี้ น้ำยาแอร์มันก็จะมาอยู่ เข้ามาอยู่บริเวณนี้ ออกมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะออกเข้ารูนี้ เข้ารูนี้ วิ่งเข้าไปในหลอดนี้ ออกทางนี้ นะครับมันเข้าเลยทางนี้ ก็จะมันน้ำยาแอร์ก็มาอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเนี่ยก็จะมาอยู่เต็มไดเออร์นี่แหละฮะ น้ำยาแอร์เข้ามาอยู่ในเออร์นี่เต็มหมด ก็ผ่านตัวกรองเสร็จ มันก็จะเข้าไปในหลอด โอเค เนี่ย นะครับไดเออร์จะเป็นตัวเก็บกัก น้ำยาแอร์น้ำยาแอร์เข้ามาจะมาเต็มในนี้หมดเต็มนี้เนี่ยหมดนะครับน้ำยาแอร์เข้ามาเต็มนี้หมดเลย ตัวไหนเหมือนกันนะครับทุกชนิด น้ำยาแอร์จะเข้ามาเต็มนี่หมดเลย ก่อนที่มันจะ ปล่อยออกไปเข้านี่เอาปล่อยออกข้างนอก นะครับ มันเข้ามาเต็มนี่ก็แล้วก็ปล่อยออกไปข้างนอก โอเค